สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับรายการ
หวยซองเขียนมือ
หวยซองเขียนมือสำหรับงวดนี้นะครับเป็นงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ อันดับแรกนะคะ ขอรายงานผลงวดที่แล้วก่อนนะคะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ รางวัลที่ 1 นะคะ ออกมาเป็น 046750 ส่วนรางวัลเลขท้ายนะคะ ออกมาเป็น 23 นะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยค่ะ
และสำหรับชุดสรุปของเรางวดที่แล้วต้องพูดตรงๆเลยว่ามันหลุดไปเนาะหลุดก็บอกหลุดเข้าก็บอกเข้าเราเป็นคนจริงใจนะจ๊ะที่เราสรุปให้เนี่ยก็จะมีใกล้เคียงที่สุดก็คือ 4224 ที่เฉียดไปเกินไป1แต้มนั่นเองกับเลข 73 ที่เป็นตัวเหมือนที่เราชอบพูดกันบ่อยๆว่าถ้าซื้อ7เนี่ยก็ให้ซื้อ2ด้วยติดไว้หน่อยเนาะถ้าซื้อ3ก็ให้ซื้อ8ติดไว้ด้วยคือแบบมันเป็นเลขเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้องซื้อแบบกลับไปกลับมามีทริคกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่ไปซื้อทางร้านก็ยังบอกเลยนะคะ ว่างวดที่แล้วนั้นหลุดกันเยอะมาก แทบจะนับซองที่เข้าได้เลย เพราะว่ามันเข้าน้อยมากจริงๆ ปกติที่เขามีขายซองไหนที่หน้าร้านนะคะ เขาก็จะเอาในงวดที่แล้วอ่ะมาแปะที่หน้าร้าน ซึ่งงวดนี้ที่ไปนะคะ ก็คือมีแค่ไม่กี่ซองเอง ซึ่งบอกเลยว่าที่อยู่หน้าซองอ่ะเป็นชื่อซองที่เราแบบไม่คุ้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีซองที่แบบก็คุ้นๆน้อยแบบอย่างถ้ำใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นซองประจำของเราแต่งวดที่แล้วเนี่ยมันหาไม่เจอจริงๆแต่ดันให้มาเป็น23ซึ่งต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆแต่งวดเนี้ยไม่พลาดเอามาให้แน่นอนแล้วก็มีแจกท้ายรายการด้วยจ้า
และต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้หลุดเฉพาะหวยซอง เดี๋ยวจะหาว่าสู้พวกเน็ตไอดอลที่จุดธูปไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือต้องบอกว่างวดที่แล้วนะคะ หลุดกันเยอะมากนะคะ เลขดังๆ เลขอันเลขธูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วจ้ะและสำหรับงวดนี้รายการของเราพิเศษสุดๆบอกไว้ก่อนเลยคือหวยซองท้ายรายการคัดซองที่เป็นซองที่มีผลงานดีๆผลงานเด่นๆเท่านั้นสถิติก็คือต้องมีตัวเด่นหรือไม่ก็แบบจับ2ตัวเข้าตลอดรับรองว่าไม่ทำให้แฟนๆรายการของเราผิดหวังอย่างแน่นอนจ้า
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหารายการของเรานะคะ ก็ต้องขอฝากรายการอื่นๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นรายการลักเลขเด็ดนะคะ แล้วก็ข่าวเด็ดเลขดัง และที่สำคัญนะคะ แฟนหวยลาวต้องดูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอไก่ให้โชค อันนี้เรียกได้ว่าเป็นรายการให้เลขเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่แล้วจ้าเพราะว่าสถิติยอดวิวแล้วก็ความน่าเชื่อถือเนี่ยต้องยกให้กับรายการนี้ของเราเลยนะยืนหนึ่งบอกเลยไม่ยืนสองนะจ๊ะเลขเขาคือการันตีไม่มีจกตาแน่นอนจ้า
ใช่แล้วและนอกจากนี้นะคะยังมีรายการหมอดูทักนะคะตอนนี้มีคลิปใหม่ที่น่าสนใจเยอะเลยค่ะอย่างเช่นเรื่องต้องรู้ก่อนที่จะบูชานาคหรือครุฑนะคะวิธีการตั้งชื่อร้านรูปโปรไฟล์ค้าขายออนไลน์ยังไงให้ปังปุริเย่และที่สำคัญนะคะมีคลิปเคล็ดลับการตั้งชื่ออีเมล Facebook Line หรือว่า TikTok นะคะให้แบบเสริมความปังสำหรับใครที่กำลังมองหาไอเดียดีๆถูกหลักโหราศาสตร์ยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปดูได้ค่ะ
ใช่แล้วจ้าที่สำคัญหากถูกใจหรือว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการของเราด้วยเพราะว่าทุกยอดวิวยอดแชร์ก็จะเป็นการต่อทุนต่อโชคต่อลาภให้กับทุกคนย้ำว่าให้กับทุกคนเลยนะจ๊ะเพราะว่าต้องบอกว่าหวยซองของเราเนี่ยซื้อมามันแบบไม่ใช่ถูกๆเลยนะไม่ได้แบบไปขอเขามาฟรีๆเนาะบางซองเนี่ยก็ต้องเสียเงินไปสมัครเข้ากลุ่มกว่าจะแบบไปเอาเลขเด็ดๆมาฝากแฟนๆรายการได้ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ทุกรายการของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดแล้วก็ทีมงานด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะอาจารย์เง็กเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะงวดประจำวันที่1กันยายน 2564 นะคะหวยซองเขียนมือของเรามีเลขไหนเข้ากันมาบ้างค่ะ
ละครับและสำหรับงวดประจำวันที่1กันยาเนี่ยก็จะมีเลข0 2 4 5 7แล้วก็8สำหรับเลข0นะครับก็จะมี0 2 0 5 0 1 0 3 0 6 0 7 0 8แล้วก็04จ้า
ค่ะส่วนเลข2นะคะก็จะมี25 24 29 23 21 28 20ค่ะ
4ก็จะมี47 49 42 43 45 48แล้วก็40จ้า
ส่วน5นะคะก็จะมี53 56 58 54 57 50แล้วก็51ค่ะ
7ก็จะมี74 75 79 73 70 72แล้วก็78จ้า
ค่ะส่วนตัวสุดท้ายเลข8นะคะก็จะมี89 83 84 80 85 81 82นั่นเองค่ะ
เอาละจ้าและนี่ก็คือเลขประจำงวดวันที่1กันยาของเราเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไปจับคู่เลขกันดีกว่าว่ามันเลขอะไรกันบ้างนะจ๊ะ
และนี่นะคะก็คือตัวเลขที่เราได้จับคู่เหมือนกันมานะคะเดี๋ยวเราไปดูชุดสรุปกันดีกว่าว่าจะมีชุดไหนเข้ามาบ้างค่ะ
สำหรับชุดสรุปของเรานะครับประจำงวดวันที่1กันยายน 2564 งวดนี้มีแบบไม่เยอะก็คืองวดนี้นะจ๊ะก็จะมีเลข2แล้วก็เลข4นะจ๊ะ2ก็จะมี20 28แล้วก็24ส่วน4ก็จะมี40 47 45แล้วก็48จ้า
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอันนี้นะคะเราคัดมาให้มันเด่นจริงๆเพราะว่าเราเห็น2แบบเยอะมาก4เยอะ7ก็มีนะคะติดมาบ้างแต่ว่าอยากให้เป็นเด่น2กับ4จริงๆเพราะมันเยอะมากกว่านะคะส่วน0ที่ให้ติดมานะคะเพราะว่าในซองนั้น0มาบ่อยมากก็เลยแบบอยากให้จับคู่ไว้นะคะถ้าใครที่สนใจเลขไหนตัวไหนนะคะก็ลองกันดูนะคะและแนะนำนิดนึงนะคะรายการของเราเป็นเพียงแค่การวางแนวทางตัวเลขให้กับผู้ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะศัพท์อย่างเช่นบนล่างวิ่งรูดโต๊ดนะคะเป็นเพียงศัพท์ที่ทำให้คุณผู้ชมได้ฟังดูเข้าใจแบบง่ายๆเท่านั้นแต่ยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วจ้า มาถึงช่วงต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะ เราเนี่ยก็จะมาแจก 5 ซองเด็ดๆ งวดนี้ไม่ได้แจกแค่ 5 ซองนะ เพราะว่าเรามีหลายซองที่น่าสนใจ แล้วก็ไม่ได้คัดออกมาฝากทุกคนกันด้วย มาที่ซองแรกนะจ๊ะ ชื่อว่าซองดวงเศรษฐีนะจ๊ะ ซองเจ้าประจำที่ให้เลขเด่นเลขแม่น สำหรับงวดนี้นะจ๊ะ เขาให้มาเป็นเด่นล่างก็คือเลข 2 จับ 2 ตัวก็จะมี 24 25 แล้วก็ 29 นั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะ เงินไหลมานะคะ ให้เด่นบนเป็น2เหมือนกันนะคะ จับ3ตัวได้259แล้วก็269ค่ะ
ซองถัดมานะจ๊ะ ซองสูตรอาจารย์พันทิพย์ สำหรับซองนี้เด่นบนงวดนี้ให้มาเป็น 8 กับ 9 เนาะ จับ 3 ตัวก็จะมี 148 259 แล้วก็ 269 ส่วนเด่นล่างเนี่ยให้มาเป็น 2 แล้วก็ 7 จับ 2 ตัวก็จะมี 24 25 29 7 ก็จะมี 74 75 แล้วก็ 79 นั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะ ส่วนซองเด่นโชคนะคะ งวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าเข้านะคะเขาให้มาเด่น3จับ3ตัวนะคะ2 3 4สำหรับงวดนี้ให้มาเป็น4นะคะ จับ3ตัวได้7 4 9ค่ะ
สำหรับซองถัดมานะจ๊ะก็คือซองถ้ำใต้น้ำงวดที่แล้วเนี่ยซองเนี้ยบอกเลยว่าเข้ามาเหมือนกันเนาะเขาให้มาเป็นเด่น2จับ2ตัวงวดที่แล้วให้มาเป็น2 3มาตรงๆเลยสำหรับงวดนี้ซองถ้ำใต้น้ำเนี่ยเขาให้มาเป็นเด่น7ส่วนจับ2ตัวก็จะเป็น73แล้วก็75นั่นเองจ้า
ค่ะสำหรับซองนี้นะคะอุ้ยแปลกมากเลยสำหรับซองไส้งามค่ะซองนี้ยังไม่เคยเอามาแจกนะคะแต่พอเห็นใบสรุปผลในงวดที่แล้วแล้วก็งวดที่ผ่านๆมานะคะคือแบบเห็นแล้วมันอดใจไม่ได้จริงๆนะคะถือเป็นอีกซองหนึ่งที่ร้านเขาแนะนำมานะคะสำหรับงวดนี้นะคะให้มาเป็นเด่น6จับ2ตัวเป็น64แล้วก็68นั่นเองค่ะ
สำหรับซองสุดท้ายของเราของงวดนี้เนาะชื่อว่าซองโหราจารย์จ้าผลงานก็คือน่าสนใจมากๆก็เลยเอามาแจกกันสำหรับงวดนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นเด่น5เนาะจับ2ตัวให้มาเป็น5 3นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะซองทั้งหมดนะคะที่เราคัดเลือกมาให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะก็ถือว่าเป็นการคัดเลือกซองเด่นๆที่เอามาแจกกันซึ่งเราไม่ได้เอามาฟรีเนาะและก็ไม่ได้มโนเขียนขึ้นมาเองด้วยการเล่นนะคะมีความเสี่ยงเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วก็มีสติสตังในการเลือกซื้อเลือกหาเลือกดูด้วยค่ะแต่ที่แน่ๆรายการของเราไม่หลอกนะคะคุณผู้ชม
ใช่ สุดท้ายก่อนจากกันไปก็คือขอย้ำอีกครั้งว่ารายการของเราเป็นเพียงแค่การวางแนวทางตัวเลขให้กับผู้ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะจ๊ะ การเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มี ไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบ จะซื้อจะเสี่ยงก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์เงกและอาจารย์เงกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะคะมีโชคร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลเข้ากระเป๋ากันเยอะๆจ้า
ใช่แล้วจ้ะช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดเนาะยังไงก็เฝ้าระวังนิดนึงแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่วันหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า